คือเดี๋ยวผมดูหลังเนี่ยมันมา
ดูไอ้สองคนหลัง
ไอ้สองคนหลัง
หน้าแหลมๆ
ผมว่าน่าจะเป็นคนหลังมาอยู่
รีบป่าเข้าไปก่อนก็ได้ป่าเข้าเนี่ยเข้าซ้ายเนี่ย
เราจะ
อ๋อบีบตามมาเลย ไปตามตามไปเลยนะบีบตามมาเลยถ้าเป้าหมายมาแล้วให้มันสวนกันนะบีบตามมาเลย
ถนนมันไม่ใช่แคบนะเนี่ยกว้างนะ
มันวิ่งมันวิ่งสวนเลนไงมันทางสวนเลนไง
ออกมาจากทางปอใช่ไหมเป้าหมายอ่ะ
มาจากทางผมไปแล้วไปแล้ว
บีบมาแล้วก็ขวางถนนเลยผม
มันใช่หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เลย
ใช่แน่นอนว่าทาง
ใส่หมวกกันน็อกอ่ะเขาเห็น
ปอใช่ใช่ตัวมันไหม
แน่นอน
คันหน้าเนี่ยคันหน้าเนี่ย
ใช่ใช่โยกแล้วช้าช้าช้าไว้
คันหน้า
ช้าไว้ช้าไว้ช้าไว้มันมันมอง
ช้าไว้ช้าไว้
ช้าไว้ช้าไว้
มันมันส่งของแล้วเข้าเลยเข้าเลยขวาง
สองแปดสองแปด ไปตามมาตาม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 บี้เลยบี้บี้บี้
เอาพี่ พี่ ขวางถนนเลยปอ
ขวางเลย
ขวาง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 
ไปดูของนะดูตังค์นะ
โดนแล้วโดนแล้ว
ทิ้งทิ้ง
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งจุดแล้วจุดแล้วทิ้งแล้วปิดก่อนปิดปิดรถเลยปิดรถเลยเอาคนเอาคนก่อน
โอเค
ลงบีบ
บีบไปดิบีบไปบีบไปอย่าอย่าไป
ลง
เฮ้ยยิงทำไมยิงนะหยุดขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นมาเลย ขึ้นมา
นั่นพูดมากฎหมายจะลดโทษมึงอีก เคยออกจากคุกมา
เจอแล้วเจอแล้ว
เอาอยู่รถ
เท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่ครับ
อะไรเนี่ย หมดมันเป็นคนอะไร ห้าสิบเมตร มึงเอามาไม่ได้เท่าไหร่ ไม่ละร้อย เอามาเอามาไม่ละร้อยนะ
มาจากบ้านไหนแถวนี้ปะ มาจากบ้านดอนชัยโย
เอามาเอามา
เอาดีดิ ที่ไหน